พยายามกันให้อยู่นะครับผม น่าจะโดนเนาะลูกนี้ นี่ไงทุกคนครับบล็อกไปแล้วครับผมลูกหนึ่ง นี่ไงเล่า Red Potion บริการรับเติมเกมราคาถูกตอบเร็วเติมไว รับเติมเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น NBA Infinite เกมบาสมาแรงในเวลานี้ หรือจะเป็นเกม Ragnarok PUBG RoV Free Fire Mobile Legends Valorant และอื่นอีกมากมาย ให้บริการแล้วตั้งแต่เวลา 9 โมงถึงเที่ยงคืน แอบกระซิบนะครับว่าร้านเนี่ยตอบเร็วมาก พร้อมทั้งมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเกมและบัตรอื่นๆ อีกเพียบ น้องๆที่สนใจก็ทักไปเลยที่เพจ Red Potion รับเติมเกมหรือ Line @redpotion ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมในเกม NBA Infinite เช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการบล็อกเทคนิคการบล็อกต่างๆนะครับผมทำยังไงให้บล็อกโดนทำยังไงให้บล็อกไม่ว่าวทำไงให้ตบจอสั่นนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับเทคนิคนี้ผมก็จะมาบอกเท่าที่ผมรู้นะครับผมถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคที่ดีกว่า หรือว่าเทคนิคอะไรที่มันเล่นง่ายกว่า ก็สามารถช่วยกันแชร์ในคอมเมนต์ได้นะครับผมเพื่อที่จะทำให้เกมนี้ได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าข้อมูลที่ผมบอกไปผิดพลาดไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคสำหรับปัจจัยในการบล็อกนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆบล็อกไม่โดนเนี่ยมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับผมที่ทำให้เพื่อนๆบล็อกไม่โดนเดี๋ยวมาลองมาดูกันในอย่างแรกเลยดีกว่าทุกคนครับสมมติปัจจัยแรกนะครับผมเพื่อนๆเล่นตำแหน่งการ์ดเล่นตำแหน่งตัวที่มันแบบไม่ได้มีค่าบล็อกสูงอย่างเงี้ยทุกคนครับโอกาสบล็อกติดมันก็จะน้อยนะครับผมอย่างเช่นผมเล่นพอจอใช่ไหมทุกคนครับทุกคนดูค่าบล็อกพอจอทุกคนครับนี่เลย 376 ค่า strength มันแค่620กับ376ทุกคนคิดนะสมมติว่าถ้าพอจอสเนี่ยมันยิง3แต้ม376เนี่ยทุกคนครับทุกคนว่ามันจะยิงลงไหมโอเคครับมันก็ยิงไม่ลงใช่ไหมทุกคนแล้วทีเนี้ยพอมาค่าบล็อก376นะครับผมโอกาสที่พอจอสจะบล็อกติดเนี่ยทุกคนครับมันก็จะน้อยนะ ยิ่งถ้าเกิดเรากระโดดถูกจังหวะก็แล้วทำอะไรถูกจังหวะก็แล้วนะครับผมแต่ว่าค่าบล็อกเนี่ยมันแค่นี้ทุกคนครับมันก็จะบล็อกโอกาสติดน้อยนะครับผมแต่ผมจะพาไปดูตัวที่บล็อกดีๆนะครับผมอย่างเช่นนี่เลยกำลังมาแรงนะครับผมเป็นตัวใหม่วิกเตอร์เวมเบนยาม่านะครับทุกคนครับเห็นไหมมันได้ค่าบล็อกมาถึง700เลยนะครับผมใน R1 แล้วมันก็จะมีเขียนตรงนี้ด้วยทุกคนครับว่าตัวเนี้ย ทำบล็อกได้เด่นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดเรามี skill อย่างเงี้ยทุกคนครับนี่เลย ลองเล็งบล็อกเนี่ยทุกคนครับคือมันจะเพิ่มโอกาสในการบล็อกได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคนครับมันจะช่วยเราในการป้องกันนะครับผมสำหรับการบล็อกนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับผมที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยบล็อกได้นะครับผมคือเราต้องเล่นตัวที่มันมี stat ในการบล็อกเยอะนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันสามารถช่วยได้นะครับผมก็คือโค้ชนะทุกคนครับทุกคนต้องไปหาโค้ชที่มีค่าตรงนี้ทุกคนครับที่มีค่าตรงนี้เป็นค่าในการบล็อกนะครับผมมันมีนะแต่ว่าผมไม่ได้เล่นสายบล็อกนะครับผมก็เลยไม่ได้จัดโค้ชไว้นะโค้ชเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับผมในการเพิ่ม stat การค่าบล็อกนะครับให้เราบล็อกได้ยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับปัจจัยที่2นะครับผมก็คือจังหวะในการบล็อกนั่นเองทุกคนครับ จังหวะในการบล็อกเนี่ยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเลย อย่าง Euro Step dunk ของยานิสใช่ไหมทุกคนครับ ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดอยู่ rank ยังไม่สูงมากหรือยังไม่รู้วิธีการบล็อกของยานิสเนี่ยทุกคนครับ ทุกคนก็จะโดนมาสแปมใส่รัวๆใช่ไหมแต่ว่ามันมีวิธีการบล็อกที่ง่ายมากเลยทุกคนครับ คือเราต้องรอให้ยานิสเนี่ย Euro dunk ก่อนใช่ไหมคือมันจะ9 1 2 แล้วจังหวะที่มันขึ้นนะครับผมจังหวะที่มันจะชูมือสูงจังหวะที่มันกำลังกระโดดขึ้นเนี่ยทุกคนครับให้ทุกคนกดกระโดดบล็อกตอนนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมว่ามันบล็อกยังไงนะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยทุกคนครับ นี่เลยทุกคนครับเห็นไหมครับ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าผมรอให้ยานิสเนี่ย9 1 2 ก่อน แล้วผมก็ค่อยกระโดดบล็อกพร้อมกับที่ยานิสกำลังจะกระโดดขึ้น dunk นะครับผมจังหวะอย่างนี้เลยทุกคนครับคือเราต้องรอจังหวะที่คู่ต่อสู้เราเนี่ยกระโดดขึ้นไปสุดตัวนะครับผมให้เรากดบล็อกจังหวะนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูก dunk หรือว่าลูกชูตหรือว่าลูก layup เนี่ยมันสามารถบล็อกได้หมดเลยครับผม ประมาณนี้เลย แล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะฝึกบล็อกนะครับผมอยากรู้จังหวะในการบล็อกว่าบล็อกเนี่ยทำยังไงนะทุกคนครับนี่เลยให้เราไปที่ตรงนี้เป็นจริงๆกดไปที่อะไรก็ได้ทุกคนครับ แล้วก็ รอมันโหลดสักแป๊บนึงนะครับผมให้เรากดไปตรงนี้นะครับทุกคนครับนี่เลย เลือก skill นะครับผมให้เราออกมากดไปที่ defense นะครับผมแล้วให้มาเลือกที่บล็อกนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นสอนการบล็อกเบื้องต้นนะครับว่ามาลองจับจังหวะในห้องทดลองฝึกก่อนว่ามันเราควรจะบล็อกในจังหวะไหน ถ้าเกิดเรากดกระโดดบล็อกเร็วไปบอลมันก็จะไปนะครับผมคู่ต่อสู้ก็สามารถชูตได้กดบล็อกช้าไปมันก็จะบล็อกไม่ได้นะครับผมเราต้องกะจังหวะให้มันอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วเราก็จะบล็อกได้นะผมจะลองทำให้ดูนะครับผมนี่เลย ปึ๊บบล็อกได้เลยทุกคนครับเห็นไหมอันนี้บล็อกแบบเต็มใบนะทุกคนครับ ปึ๊บอันนี้ก็คือ เรากดบล็อกเร็วไปนะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวต่อไปผมจะลองกดบล็อกช้าให้ดูนะครับผมถ้าเกิดเรากดบล็อกช้านะทุกคนครับมันจะเป็นอย่างนี้นะสมมติถ้าเกิดเรากดบล็อกช้าเห็นไหมทุกคนครับบอลมันก็จะออกไปแล้ว ประมาณนี้เลยคือเราต้องกดให้จังหวะพอดีนะครับผมผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยมาซ้อมที่นี่กันบ่อยๆนะครับผม เห็นไหมทุกคนครับกดตอนที่จังหวะคู่ต่อสู้เนี่ยปล่อยบอลจนจุดสูงสุดของมือนะครับผมให้เรากดกระโดดขึ้นมาบล็อกเลยมันก็จะบล็อกอย่างภาพที่ผมเห็นกันเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการบล็อกนะทุกคนครับ สำหรับผมให้ผมแนะนำนะครับผมคือให้เรามาซ้อมการบล็อกในห้องทดลองซ้อมเนี่ยบ่อยๆนะครับผมแล้วก็เล่นเกมนี้เยอะๆทุกคนครับเราจะได้รู้ว่าจังหวะไหนเนี่ยมันจะบล็อกได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเทคนิคการบล็อกแล้วก็วิธีการบล็อกเท่าที่ผมรู้นะครับผมถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคไหนก็สามารถแชร์กันได้เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมจริงเลยดีกว่าทุกคนครับใน rank นะครับผมในที่ที่ผมจะเอามาให้ดูอันนี้คือใน rank ประมาณ rank Hall of Fame 10 กว่าดาวนะครับผมที่ผมจะเอาไปให้เพื่อนๆดูใน วินาทีข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยทุกคนครับ กูรอบล็อกกูบอกแล้ว นี่ไง ไม่ต้องห่วงน้อง นี่ไงเล่า กันให้อยู่นะครับผม น่าจะโดนนะลูกนี้ นี่ไงทุกคนครับบล็อกไปแล้วครับผมลูกหนึ่งมันไปซ้ายแน่เลยทุกคน นี่ไงทุกคนครับบล็อกแล้วครับผมลูกแรกมาครับผม นี่ไงทุกคนครับบล็อกลูกแรกไปแล้วโอเคเหมือนตอนนี้เขาจะให้การเล่นอย่างเดียวนะทุกคนครับ นี่ไงทุกคนครับบล็อกอีกลูกไปแล้ว ขึ้นอย่างนี้ต่อหน้า AD ก็โดนดิครับทุกคนดูดิ